ลิ้นอย่างนี้ มันไม่มีใครได้โฉนดอยู่แล้วคุณเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันเล่นลิ้นเนี่ยในที่ดินมันเล่นลิ้นแล้ว เห็นไหมที่พูดนี่เอกสารสิทธิ์ก็คือสคหนึ่งนสสองนสสามคุณอย่ามาเล่นลิ้น
นนนสคหนึ่งนสามเนี่ยเป็นผู้ผู้ที่มีหลักฐานเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิครอบครองครับ
ก็ใช่ เขามีนี่ไงก็คือสิ่งที่เขามีตรงนี้เขาไม่ได้บอกว่าเขามีโฉนดนี่คุณอย่ามาเล่นลิ้น
ก็ ผมไม่ได้ผมอธิบายตามหลักกฎหมาย
นะ ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้คุณอย่ามาพูดอย่างนี้นี่ชาวบ้านเขาเสียใจแล้วตกลงเนี่ยราชการไปออกให้เขาทำไมไอ้สคหนึ่งเนี่ยให้เขาถือไว้ทำไม
ในสามเหลี่ยมมีไหม
นสสามเนี่ยให้เขาถือไว้ทำไม
ในในในสหนึ่งเรายังไม่ในในพื้นที่สามเหลี่ยมยังไม่ทราบ
เดี๋ยววันนี้จะรู้ฮะว่าในสามเหลี่ยมมีไหม
เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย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 ที่ดินของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้ซะเองเนี่ยคุณดูก็แล้วกัน เนี่ยคุณดูแล้วกัน นะมาแถหน้าด้านๆเลยเขามีนสสามคุณก็บอกว่าไม่ใช่นะสิทธิครอบครองเหรอนสสามไม่ใช่สิทธิครอบครองเหรอ
สิทธิ์ครับ นสามเป็นสิทธิครอบครองครับก็ผมบอกว่าสิทธิครอบครอง
ก็ใช่ เขาไม่ได้บอกว่ามีโฉนดสักคนหนึ่งเขาบอกว่าเขามีเอกสารสิทธิ์
ผมบอกว่าในพื้นที่ในพื้นที่สามเหลี่ยมที่คนกัมพูชาเข้ามาครอบครอง
ก็เพราะคุณพูดอย่างเงี้ยนะเนี่ยผู้ว่าเลยเข้าใจผิดไง ก็เพราะคุณไปรายงานผู้ว่าอย่างเงี้ยผู้ว่าถึงเข้าใจผิดไง คุณยอมรับหรือยัง คุณยอมรับหรือยัง
การใจเย็นใจเย็น
ประเทศเสียหายก็เพราะคุณนี่แหละ
ใจเย็นใจเย็น